สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว มาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา อ่อมกบ อ่อมกบนา อ่อมกบใส่บักบวบนะครับ ใส่บักบวบ ใส่ผักกะแยง เห็นบ่เนาะพี่น้อง <laughs> อ่อมกบนาพุ้นน่ะ ไข่มัน ไข่กบแหม บ่แม่นไข่มันนะครับ ยังอุ่นๆ อยู่ มาพี่น้องมา ใส่กับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง บ่แม่นตำบักหุ่งหรอก ตำบักพริก แนมเบิ่ง โอ้ย คักหลาย กับผักกรอบหลายอย่างครับพี่น้อง กิน
ถืกใจบ่าวท้าว
กินอยู่ฮิมไฮ่นานี่ แนมไปทางหน้าพี่น้องนี่ สิเห็นน้ำไฮ่นา น้ำหลายครับตอนนี้ อันฝนตก ฝนตกฮาตะไม ฮาตะไมเขาเอิ้นหยังล่ะ ฮาตะไม <laughs> ฮาตะไมออกจักหน่อยนะครับ มื้อวานมื้อก่อนสาวสีบ่ได้มากินนำ เพราะว่าฝนย้อย ฝนรินนะครับ มันจื้น บ่าวท้าวก็นั่งใส่ผู้เดียวโลดพี่น้อง แต่ว่าหันหลังใส่ไฮ่นา มื้อนี้เอาบรรยากาศ เห็นกอหน่อไม้ครับ นี่ลำอีปุกอยู่ทางกลางนี่พี่น้อง <laughs> ลำกระปุก
ลำกระบุก
เออ ลำกระบุก มา บ่เว้าหลาย อย่าห่างดูพี่น้อง แซ่บๆ ก่อน กินแล้วจั่งเว้าเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 จวดๆ แซ่บๆ
ว่าสิกินฮ้อนๆ เย็นเบิด
ว่าสิกินฮ้อนๆ เย็นเบิด โอ้ ข่อยหอมผักกะแยงใส่กับบักบวบเนี่ย มาพี่น้องมา
เอาแบบฝักมุ่นๆ
หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง
บ่ได้กินอ่อมกบแบบมาโดนแล้ว
จักปีละ บ่ได้กินอ่อมกบโดนแล้วพี่น้อง เบิ่ง เอาคำใหญ่ๆ เบียมลงก่อน
น้ำขุ่นๆ ใส่ข้าวเบือหลายๆ
คักๆ บ่ได้ว่าสิอ่อมให้พี่น้องเบิ่ง สาผัดข่าซะ เนี่ยมันคือฝนสิมานำนะครับ ก็เลย โอ้ย เดี๋ยวก็สวดสวดมา เสียงหลังคา เสียงฝนถืกหลังคา <laughs> ดังอีก สาวสีตำนะพี่น้อง จวด
ใส่หมากพริกหลายๆ แต่ว่าตำหมากพริกบ่แหลกนะ
ตำหมากพริกบ่แหลก
บวบ <laughs>
เด็กน้อยสิ น้องน้อยเปิดเทอม เสียงรถหลายหลาย รถท่อดังเนี่ย โอ้ ลมเย็นดีขนาดมัน เย็นซ่วยๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เสียงรถแต๊กนาข้างเพิ่นไถนา เอาจิบเข่าไปทั้งลุมเลยพี่น้องงงให้พี่น้องมันก็ พี่ <laughs> มันกีดกันพี่น้อง
มันกีดกัน
มันกีดกัน ว่ามัน กีดกันอีหยัง มันพ่อเฒ่ากับลูกเขยกีดกัน
กีดกัน แต่ผักอันนี้ ผักสลัด ผักสลัดก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ หลายพันธุ์
ผักสลัดก็พอปานกันแล้วกับโควิด
เจ้าก็ได้ มันยุบยาก ยุบยาก
บวบก็
บวบอ่อน
หวาน
บวบอ่อนบวบใหม่
ปลูกอยู่พี่น้องบ่ทันใหญ่ บักบวบบักแตงลายแตงลายเขาเอิ้นหยัง แตง
แตงกวา
แตงกวา แตงไทยบ่ แตงย่านบ่แตงกัว
แตงกวา
เอาบ่
บ่แม่นแตงกลัว
แตง
แตงไทยก็หน่วย อันนั้น หน่วยมนๆ บ่แม่นหน่วยยาว แตงไทยก็มักแตงจริงนั่นเด้ ยำลงเลย
ยำหยัง
ยำหิน หินอยู่ในเขา
วันข้อยกินแกงเห็ดข้อยก็ลืมมึงมานั่งเบิ่ง
เป็นหยัง
อันข้อยไปตัดต้นเขาเด้ เต็มอยู่นำแขนพี่น้อง <laughs> มันไปหมุนขี้ดินมา ล้างบ่เกลี้ยง
ทำท่าว่าไปตัดต้นข้าวบ่แท้ไปนอนเกือกขี้ตมอยู่บ่ พ่อเฒ่าเห็นพ่อเฒ่าก็ว่าโอ้ยมาดูแท้ลูกเขยว่ะ <laughs> เบิ่งเปื้อนเบิดตนเบิดโต
<coughs> เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่ว หน้าลูกเขยแหม <laughs> บ่เล่นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ไทยคำเขาเจ้า กินคำใหญ่ๆ เนี่ยนะ มันจั่งอัน
โอ้ ก็ใหญ่ปาน
เจริญอาหารตัวเนาะพี่น้องเนาะ ยุบเข้าไปบักพริกนี่ มันจั่งแข็งแรง เขาว่าต้านโควิด
เอาโลดเจ้า ข้อยฉีดวัคซีนมาแล้ว
ไข้อยู่ 2 มื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เซาไข้พัดลอกคราบ
เซาไข้พัด อิหยังวะ ผิวลอก เป็นเนาะพี่น้อง เป็นไปหลายต่าง
ลมดี
ลมวีวี อาจจะมีเสียงลมวือวือ มวนวีวีเด้ วือวือ พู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 
มักอยู่บ่แบบนั้น ฟักแบบ ฟักกบมุ่นๆ นะ อีกสูตรหนึ่งแบบ ต้มผักเปื่อยๆ
แบบนั้นกระดูกมันแข็ง
บ่ ต้มผักเปื่อยๆ แล้วก็ตำใส่กันกับข้าวเบือนะ
มันสิเห็นผัก
บ่แล้ว กับผัก มันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ
ยำกบหน่อยอะ เดี๋ยวข้อยสิไปไต่มาให้เจ้าอ่อมสู่กิน เบ้อ
ไปไต่มาโลดนะ บ่ได้ยากเด้
กบน้อยบ่ทันมี โอ้ เอาสิไปไต่ล่ะ มีโคมแล้ว <laughs> ไฟก็บ่ทันมีพี่น้องเอ้ย บ่าวท้าวนี่ บ่ แต่ว่ายามฝนตกไปไต่กบน้อย ม่วนอีหลี
ดอกหญ้าในอัน ข้าวนี่มันหลายเนาะ มันบ่แม่นข้าวแบบ <coughs> คนเกี่ยวนะ ข้าวรถเกี่ยวมันรถคูใส่กัน
ข้าวรถเกี่ยว คนขับ รถเกี่ยวคนขับ
คนบ่อยากขับก็ปล่อยมันไปโลด คันคนบ่อยากขับก็ปล่อยมันไปโลด
ปล่อยไปโลด ก็ไปเกี่ยวนาเขาเจ้าเนาะ
เกี่ยวไปโลด
ข้ามท่งข้ามแดน ว่ามันบอดกับแม่เฒ่าอยู่เนาะ บ่เห็นหุงไถนา โอ้ ไถไปเบิดนาป้านาลุง
โอ้ย มาดูแท้บ่
แม่เฒ่ามา โอ้ย ทิด มึงไถหนังนาเขาเจ้า โอ้ย ไถเพื่อพี่เพื่อน้อง ไถไปโลดแม่เอ้ย บ่ฮู้ซะแล้วว่าเจ้าของตาบอด
บอดตาใส
บอดตาใส เบิ่งแต่ว่าแม่เฒ่าว่าให้ไปเอาควายกินน้ำ <laughs> ไปวิดน้ำใส่พุ่มไม้ ว่ามันควายนอน <laughs> วิดน้ำใส่พุ่มไม้ แม่เฒ่า มึงไปวิดน้ำหยังใส่พุ่มไม้ <laughs> โอ้ย มีฮังแตนอยู่นี่ เพิ่นว่ารวยไป แต่บ่เห็นควาย
บ่แม่นเจ้าของบ่ล่ะ
แม่เฒ่าเอิ้นขึ้นมากินข้าวเถียงนายัง พู้น ย่างลอดคันไดปัดพู้น เข้าฮอดขี้ซีกพู้นว่าซั่น แม่เฒ่าเห็นแม่เฒ่า ไปหยัง แม่เฒ่า โอ้ย มาส่องเบิ่งขางนี่นะ <laughs> หม่องนี้มันขางมันคือเป็นน้อยๆ กิ้วๆ ที่แท้บ่เห็นหุงย่างเลยบันได โอ้ย ในบักพริกเข้าแข้วพี่น้อง เอาละบัดนี้
งัดออก
เทื่อหน้าอย่าใส่บักพริกเด้อ มันจั่งบ่เข้าแข้ว
เจ้าสิกินได้ยัง
ฮะ นั่นแหละ ตอนบักพริกหมู่นี่ ยุบใส่โลด ข้อยหิวข้าว ข้อยกินข้าวแซ่บว่ะ มอมใส่ มอมใส่อันอ่อม
สลาคันข้อยเฮ็ด โดนๆ ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินเทื่อ
คันอ่อมใส่ผักชีก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะ
ใส่ผักชีลาวนี่ต้อง อิหยังเกาะ อูฮวกกับอ่อมหนองงัว
แม่น โอ้ อูฮวกแม่นเด้ ยามนี้สอนฮวกก็บ่ได้พี่น้อง
น้ำหลาย
เข้านาหว่านสิไปสอนใส่ <laughs> กินลงไปยังกู สูตรใดน้อ
บ่ทันพอบ่ กินอ่อมกบแนมไปผัดเห็นเขียดลอยปะเลาะปะเลาะ มื้อหน้าปิ้งเขียด
อยากกินอ่อมเขียดบ่
มื้อหน้าปิ้งเขียดตำบักถั่ว ปิ้งเขียดโม้ แต่ว่าอยู่นาเขียดตะปาดหลายหลายเนาะ
มันปิ้งอยู่
ปิ้งให้เจ้ากินบ่
เอาแก่สร้างเด้
บ่
มา
ข้อยบ่ได้เป็นช่าง <laughs> ข้อยบ่กินนำ
เอายุบยุบกีดขวางจราจร <laughs> รถกำลังใส่เกียร์ห้า
ใส่เกียร์ห้าข้ามเลนเว้ยเนาะ ไคตั่วตำรวจบ่จับ
จำมันก็คักมาเนาะ
จ้ำอิหยังบอกให้ซดเอาโลด
จำแล้ว เดี๋ยวสด ข้าวอิหยังก็เขาว่า ข้าวเจ็ดหวดเจ็ดไห
เป็นหยัง
กินข้าวเพื่อเจ็ดหวดเนาะ
ป๊าด ข้าวเต็มติ๊บ จนสิเบิด
ข้าวเต็มติ๊บจนสิเบิด เพลงใดมัน โอ้ยอย่าเพิ่งฮ้องลูกพ่อ อยากกินจุบ่
จุจุอดไว้ซะก่อนจุจุ ลัมปีสกินกำลังระบาด
ด้านนี้ผม
เดี๋ยวนี้อิหยังเกาะ ยาเขียวก็ขาดตลาด
อยากเขียวหาบ่มีเลย เคอรี่บ่
หือ บ่รู้
ส่งของเจ้าบ่
บ่ เขาบ่ได้สั่งของ
เขาแล่นไกลแล้ว
เขาเบิ่งสองคนนี้เฮ็ดหยังน้อเขาว่า
กินไปนำเว้านัวหัวม่วนไปพร้อมพี่น้องเอ้ยอย่าไปโศกไปเศร้ามันพี่น้อง <laughs> โรคภัยไข้เจ็บบ่มีไผอยากเป็นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเป็นมัน
บ่ได้ม่วน
บ่ได้ม่วน <laughs> ตำบักหุ่งก็บ่ขาดแล้วมื้อนี้
หือ ขาด
เพราะว่า ข้อยไปหนักทางอ่อมกบเด้ แซ่บ ข้าวถืกฝนนี่เขียวไวเว้ย กินคำใหญ่ๆ เบิ่ง
ขึ้นรถเจ้า
ข่อยซดคำใหญ่เด้ สาวสีเพิ่นให้บ่าวท้าวกินเผื่อเด้อพี่น้อง เพิ่นกินคำน้อย
เอ้า ซด
เอาซด
ซด ข่อยอิ่มละ
แน่ อิ่มไวแท้ ข่อยคือบ่อิ่มจักเทื่อ
สงสัยโอ่งฮั่ว
อุ้ย เกือบดีดใส่ตา มันแซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวกินได้นี่ให้กินเพิ่นว่า
กินบ่ได้เพิ่นไปเคาะ มาเด้อ กิน
ไปเคาะในอันกล่องไม้สี่เหลี่ยม ก็บ่ได้กินแล้ว
ไปอิ่มไหม
แสดงว่าแซ่บของแท้ บ่าวท้าวซดเอา ซดเอาพี่น้องเอ้ย จ้ำน้ำ เห็นไหม
แข่งถ้วยให้เด้อพี่น้อง
พอละ
พอแล้วบ่ พอแล้ว พอแล้ว หายังซดอยู่บ่ถ้วย
พอละ เอ้าเว้ย เอาทิชชู่นะ เอ้า คักๆ พี่น้อง มื้อนี้ อ่อมกบนา อ่อมกบแล้วมากินเนาะ ฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องพร้อมบัดนี้ คันสิหันไปทางทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่ง มันอันน่ะ มันมืด คือมันบ่ได้อันนั้น แสงทางนอกมันหลาย มันก็เลยมืดครับพี่น้อง ก็เลยได้หันมาทางป่าไผ่ โอ้ย เอาน้ำบ่
ฟังเสียงเอา
น้ำบ่
เอาน้ำ
เอา
นี่ ปิดติบข้าวข่อยนี่
เอาเบิ่ง ปิดติบข้าว ปิดไว้ก่อนพี่น้อง โบราณเพิ่นว่าเนาะ อันคันกินข้าวแล้วบ่ปิดติบเนี่ย คันแม่นผู้ชายนี่ เขาสิลักเอาเมียว่าซั่น คันแม่นผู้หญิงเขาก็สิลักเอาผัว มากินนำแหน่ คือกินหน่อยแท้น้ำ
กินส่ำกินได้แล้วเนาะ
โอ้ ปะ มื้อนี้แซ่บเป็นพิเศษพี่น้อง แบบว่า บ่ได้กินมานี่โดนแล้วนะ เป็น <laughs> หลายปีแล้วบ่จักอ่อมกบนี่ แล้วก็บ่เคยกินออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับ บรรยากาศเก่าๆ ความหอมความแซ่บ ใส่กับผักกะแยงนี่ บึ้ เข้าท่า หอมข้าวเบือแหน่ หอมผักกะแยงนำ ใส่หัวสิงไคไปพร้อมนี่ อุ้ย คักหลายพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฟังเสียงบรรยากาศ เสียงเขียดจะนาฮ้องยามมื้อแลงนะครับ ฮ้องจะแดดจะแดดจะแดดอยู่
มันคือฮ้องแนวนั้น
บ่จัก เดี๋ยวจักหน่อย ช่วงจักหน่อยนะครับ สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าใส่เบ็ดนี่ ใส่หม่องใดจั่งใดนะครับ ได้บ่ได้พุ้นละ อีกจักเดือนสองเดือนพี่น้อง ให้ข้าวใหญ่ก่อน ให้ปลาใหญ่ ให้กบใหญ่ก่อนแหม <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว มื้อนี้เว้านัวหัวม่วนหลายเด้อพี่น้องเด้อ กินไปนำเว้าไปพร้อมครับ ยังนานอิ่มนะครับ ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ อ่อมกบใส่กับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่ง ตำบักพริกบุนี่ <laughs> เผ็ดๆ นะครับ กินแกล้มกันนี่ โอ้ มันเข้ากันปานหยังนะครับ แซ่บๆ กับสาวสีครับ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ